Honey เงือกน้อยแสนซน มันเกิดอะไรขึ้นนะ แผ่นดินไหวงั้นเหรอ เราอยากจะขึ้นไปบนบกจังเลย เพราะว่าที่นั่นน่ะมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลย ที่นี่น่าเบื่อจัง อย่าได้ขึ้นไปบนบกเด็ดขาดนะ แย่แล้ว แย่แล้ว หายไปอีกแล้วเหรอ ว้าว ดอกไม้หอมจังเลย ที่นี่น่าสนใจแฮะ ลองไปเดินเล่นก่อนดีกว่า Honey ทำไมไม่เชื่อฟังพี่เลยนะ เขาอยู่ไหนกันแน่นะ ชอบทำให้เป็นห่วง รีบลงไปในน้ำเถอะ อยู่บนบกเวทมนต์ของเราจะเสื่อมถอย มิฉะนั้นเราจะกลายเป็นปลานะ โชคดีจังที่มาทันเวลา ขอบใจพี่มากเลยนะที่มาเตือนน่ะ ก็เราเป็นพี่น้องกันนี่